จิตสุดท้ายก่อนสิ้นใจ และจิตหลังสิ้นใจ ยี่สิบ นาทีแรก ท่านผู้ฟังครับ พูดถึงเรื่องของความตายนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีผู้ใดปรารถนาอยากจะให้มาถึงตน แต่เมื่อถึงเวลาที่ความตายเข้ามาถึง เราท่านทั้งหลายก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงได้ เพราะการจะผัดผ่อนต่อมัจจุราชนั้นเป็นไม่มี และช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตอีกช่วงเวลาหนึ่ง ก็คือช่วงเวลาที่เรากำลังจะหมดลมหายใจไปจากโลกใบนี้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น เชื่อว่าจิตสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นใจนั้น เมื่อจิตไปจับเอาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ก็สามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าจะมีคติใดเป็นที่ไป ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศลและอกุศล ที่จะบอกได้ว่ามีภพหน้าเป็นสุคติหรือทุคติ และเราควรที่จะทำอย่างไร เมื่อถึงช่วงเวลาที่เป็นจิตสุดท้ายของชีวิตของเรา จิตสุดท้ายก่อนสิ้นใจสำคัญก็จริง แต่จิตหลังสิ้นใจ ยี่สิบ นาทีแรกก็มีความสำคัญไม่แพ้กันในการเปลี่ยนภพ การศึกษาทางประสาทสรีรวิทยา นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมิชิแกน พบว่าหนูที่สิ้นใจใหม่ๆ หัวใจหยุดทำงาน เลือดหยุดไปเลี้ยงสมอง แต่คลื่นสมองยังคงอยู่ในภาวะตื่นตัวขั้นสูง บ่งบอกถึงการมีสติสัมปชัญญะของคนเมื่อหัวใจหยุดเต้น ดังนั้นทางการแพทย์บอกว่าสิ้นลมแต่สมองยังทำงานอยู่ เป็นการสร้างภาพจากสังขารจิต ยี่สิบ นาทีว่าจะไปภพภูมิใด ดังนั้นจึงควรเหนี่ยวนำไม่ให้นิมิตมาหลอกหลอน ยี่สิบ นาทีหลังหัวใจหยุดเต้น การเข้าสู่ความมืด ภวังคจิต บังสกุล คำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนาจะปลุกจิตให้ตื่นหรือถอนออกมาเอง แปลว่าต่อให้ก่อนสิ้นใจ ญาติและคนไข้ได้เตรียมตัวเหนี่ยวนำจิตเป็นอย่างดี จนกระทั่งสิ้นใจไปแล้ว ท่านผู้ฟังครับ แม้หัวใจจะหยุดทำงานไปแล้ว แต่สมองก็ยังคงเหนี่ยวนำสิ่งที่ทำก่อนสิ้นใจอยู่ เช่น ถ้ากำลังสวดมนต์ภาวนา สิ้นใจไปแล้ว แต่จิตและสมองก็ยังไปผูกติดอยู่กับการสวดมนต์ภาวนา ดวงจิตก็ย่อมเปลี่ยนภพภูมิไปในทางที่ดี แต่หากสมมุติว่าก่อนสิ้นใจเตรียมตัวดีมาก แต่เมื่อสิ้นใจไปแล้ว ญาติญาติร้องไห้ระงมเสียงดังลั่น หรือลูกหลานทะเลาะแย่งสมบัติด้วยเสียงเซ็งแซ่ ท่านผู้ฟังครับ บรรยากาศเหล่านั้นก็จะเหนี่ยวนำให้สมองครุ่นคิดตรงนั้น แล้วก็จะเป็นการนำพาดวงจิตไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีนั่นเองครับ